ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบหกจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ คือเรียกว่าจากปี สี่สาม หรือ สี่สี่ เนี่ย มาถึงปี สี่เจ็ด ในช่วงของรัฐบาลทักษิณ ก็ตัวเลขคนจนจาก สี่สิบสองจุดสามสาม ก็เหลือ ยี่สิบหก เปอร์เซ็นต์ นะเหลือ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มาจนถึงปี สี่เก้า ก็ ที่มีการทำรัฐประหารในเดือนกันยาแต่ตัวเลขคนจนนั้น ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ ดังนั้นตัวนี้ก็ต้องต้องให้เครดิตกัน ว่า คนจนเนี่ยลดจาก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วตัวเลขคนล่ะ ตัวเลขคนเนี่ย เริ่มลดลงมาเหลือสิบกว่าล้านคน สิบกว่าล้านคน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็มองว่าแม้เราจะมีปัญหาทางการเมืองต่างๆมากมาย นะ ตัวเลขคนจนเนี่ย นะหลังจากในยุคที่มีการเลือกตั้งและมีรัฐบาลไทยรักไทย แล้วก็แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองตัวเลขคนจน ก็ ค่อนข้างลดลงมันมันนิ่งอยู่ช่วงปี สี่เก้า ถึง ห้าหนึ่ง ก็คือมันนิ่งเอาตรง ตรงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จากนั้นเนี่ยพอมาปี ห้าสอง ก็ลดลงมาเป็น สิบเจ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ และบัดนี้ปี ห้าห้า ก็ลดลงมาเหลือ สิบสองจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ และจำนวนคนก็ไม่ถึง สิบ ล้านคน นะก็ไม่ถึง สิบ ล้านคน สัดส่วนคนจนในในปี ห้าสี่ สิบสามจุดสองสอง ลดลงมาเหลือ สิบสองจุดหก ในปี ห้าห้า นะคะ ในปี ห้าห้า สิบสองจุดหก เนี่ยคิดเป็นจำนวนคนจน แปดจุดสี่ ล้านคน แปดจุดสี่ ล้านคน แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็จะเห็น ตัวเลขนะฮะ ในการกำหนดเส้น แห่งความยากจนเนี่ย poverty line เนี่ย ตัวเลขก็มาถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทต่อคนต่อเดือน อันนี้เป็นการคำนวณมาตรฐานชีวิตขั้นต่ำ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน นั่นหมายความว่าคนที่มีรายได้ต่อคนนะ ทีนี้พี่น้องลองคิดว่าสมมุติในครอบครัว มีคนสามคน มีพ่อ มีแม่ มีลูก เอาเอาสามคนเท่านั้นนะ ถ้าถ้าสมมุตินะ ถ้าสมมุติว่าทำงานคนเดียว ทำงานคนเดียว สมมุติว่ารายได้ เจ็ดพัน บาทหรือ เจ็ดพันห้าร้อย สาม นะฮะ เจ็ดพันห้าร้อย แปลว่าถ้า เจ็ดพันห้าร้อย มีลูกหนึ่งคนนะ ก็แปลว่าอยู่อยู่บนเส้นความยากจนต้องจัดเป็นคนที่อยู่ที่เส้นความยากจนแล้ว นะ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ต่อสามชีวิต ต่อสามชีวิตแล้วถ้ามีต้องส่งเสียให้ อ่าอะไรอ่ะส่งเสียให้คนอื่นนะคะส่งเสียให้อ่าพ่อแม่ นะปู่ย่าตายายหรือมีการเจ็บป่วยมีอย่างหนึ่งอย่างใดหรือมีการ ใช้งานฟุ่มเฟือยอะไรไปสักอย่างหนึ่งก็ยิ่งจบกันไปเลยก็เป็นภาวะหนี้สินเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยโดยการคำนวณเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย บาท เป็นการบอกว่าปัจเจกชนคนหนึ่งเนี่ยเป็นมาตรฐานชีวิตขั้นต่ำสุดโดยเฉลี่ย โดยเฉลี่ยนะของคนไทยแต่ว่าถ้าถามว่าในภูมิประเทศภาคต่างๆเนี่ยก็ไม่เท่ากัน นะก็คืออ่าเวลาเขาวัดความยากจนเช่นพะเยา นะคะพะเยาก็ไม่เท่ากันกับกรุงเทพนะไม่เท่ากันกับกรุงเทพเพราะนั้นถ้าพี่น้องดู ตารางเมื่อกี้ เราก็จะเห็นได้ว่าจำนวนคนจนเนี่ยมันลดลงตามลำดับดูเหมือนดี ดูเหมือนดีถ้าดูตามนี้เนี่ย อันนี้เรายังไม่ได้เอาค่าเฉลี่ย จี ดี พี ต่อหัวมานะคะ ถ้าค่า จี ดี พี ต่อหัวนี่ก็จะทำให้ต่างประเทศเนี่ยเขาก็ถือเอาว่าเราเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว จี ดี พี ต่อหัวของเราก็เป็นแสนกว่าบาทต่อคนต่อปี ต่อคนต่อปีแต่ จี ดี พี เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงรายได้ที่คนเนี่ยทำขึ้นมาได้ นะอันนี้เนี่ย สองพันห้าร้อย บาทก็ถือว่าเป็นมาตรฐานขั้นต่ำสุดนะอันนี้เขาเรียกว่าจนมากนะ ถ้าเกือบจนหรือจนน้อยเนี่ยก็ตัวเลขก็จะสูงขึ้น กว่านี้นะคะทีนี้ ในตัวเลขเหล่านี้เนี่ยถ้ามา ถ้ามาดูภาพที่สองมาเลยนะคะ ในปีห้าห้าเนี่ย คนจนรวมกับคนเกือบจนเนี่ยมันมีประมาณ สิบห้าจุดหก ล้านคน หรือ ยี่สิบสามจุดห้า เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดเอาตัวเลขของแค่แต่เพียงว่า คนจนเนี่ยดูเหมือนเหมือนดีถ้างั้นเราก็สบายแล้ว ปัญหาประเทศแก้แล้ว ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าตัวเลข สองพันห้าร้อย นั้นต่อคนดังที่บอกเพราะว่าถ้าเราเอาคนเกือบจน มารวมกันนะก็จะเป็น ร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้า ของประชากรทั้งหมดก็คือรวมแล้วคนจนบวกคนเกือบจน สิบห้ ห้าจุดหก ล้านคน ก็เกือบจะเป็นหนึ่งในสี่อ่ะ ส่วนตัวนี้เนี่ยอาจจะยากไปสักนิดนะคะ ไม่เป็นไร นะ ตัวนี้นี่ก็คือ เอ่อเรียกว่ามันเป็นเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ว่า ค่าสัมประสิทธิ์ของความไม่เสมอภาคเราจะเห็นว่า มันเท่าๆกันมาตลอดเลย นะเท่าๆกันมาตลอด ถ้าดูตารางนะสองห้าสามหนึ่งทั่วประเทศ นะความไม่เสมอภาคด้านรายได้ของประเทศไทยเนี่ย คิดเป็นตัวเลขเอาพี่น้องไม่ต้องรู้วิธีคำนวณน่ะ ศูนย์จุดสี่แปดเจ็ด พอมาห้าสี่ห้าห้า มันก็ยัง ศูนย์จุดสี่แปดสี่ แปลว่ามันเหมือนเดิม มันใกล้เคียงกัน นะมันใกล้เคียงกัน ยังเหมือนเดิมอยู่ แล้วในกรุงเทพล่ะ ศูนย์จุดสามแปดแปด อ้าวตัวเลขเป็น ศูนย์จุดห้าหนึ่งสี่ ก็ยิ่งมากขึ้นไปอีกแต่ว่าเรารวมๆกันแล้วเนี่ยก็คือว่า ความไม่เสมอภาคหรือความเหลื่อมล้ำนั่นแหละ ด้านรายได้เนี่ย คือความยากจนดีขึ้น แต่ว่าความไม่เสมอภาคด้านรายได้เนี่ย ยังเหมือนเดิมนี่คือสิ่งที่อาจารย์ได้พูดเอาไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วเอามายืนยันตัวเลขให้เห็นว่าทั่วประเทศเป็นยังไงกรุงเทพเป็นยังไงแต่ละภาคเป็นอย่างไรข้อสรุปลงท้ายมีอย่างเดียวก็คือว่าความไม่เสมอภาคด้านรายได้ยังเหมือนกันทั้งหมดนะจากการคำนวณ นะนั่นก็แปลว่าอะไร ก็แปลว่าในขณะที่คนยากจน เราสามารถที่จะทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ว่ารายได้รวมของประเทศนั้นเนี่ย นะคนที่รวยเขาก็มีรายได้มากขึ้นด้วย ใช่ไหมคะ ก็ก็แปลว่าคนจนถูกยกขึ้นมาแต่ไม่ได้หมายความว่าช่องว่าง ความเหลื่อมล้ำจะแคบลง คือคนรวย ก็มีรายได้มากขึ้นด้วย เราจะเห็นได้เลยว่า หลังเหตุการณ์ต้มยำกุ้งซึ่งมันเป็นความเสียหายของ ของคนรวยแต่กลายเป็นว่าคนจนมากขึ้นน่ะ คนจนกับจนมากขึ้นตารางนี้นะคะอนุญาตให้เต็มเลยค่ะไม่ต้องเห็นหน้าอาจารย์ก็ได้นะคะขยายเต็มเลย เป็นตารางสัดส่วนรายได้ของประชากร จำแนกตามกลุ่มประชากรตามลำดับรายได้ เพื่อยืนยันว่า แม้เราจะมีคนจนน้อยลง แต่ว่า ช่องว่าง นะแล้วสัดส่วนรายได้ของประชากรเนี่ยในประเทศไทยนั้นเนี่ย มันยังแตกต่างกันอย่างมากที่ที่น่า น่าสังเกตเป็นที่สุด ซ้ายมือเราจะเขียนว่ากลุ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ที่หนึ่งดูช่องซ้ายมือสุดนะคะที่จนสุด แล้วก็เราแบ่งคนพูดตรงๆว่าเป็นสิบ สิบกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งจนสุดจนมากลุ่มข้างล่างคือรวยสุด นะไม่ไม่คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาว่ารายได้ของประชากรจำแนกนะ กลุ่มที่จนสุดเนี่ยมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะพี่น้องดูนะ กลุ่มจนสุด สิบเปอร์เซ็นต์ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มี หนึ่งจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ มา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กระโดดมาเลย หนึ่งจุดห้าหก มันก็ไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่อย่างมีนัยยะสำคัญ ก็คือหมายความว่านะกลุ่ม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ประชาชนที่จนสุดเนี่ย มีสัดส่วนรายได้ สมมติรายได้ทั้งประเทศมีร้อยบาท สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนจนที่สุดเนี่ย คนจนที่สุดอ้าวเราก็หารสิบมี หกจุดห้า ล้านคน หกจุดห้า ล้านคนเนี่ยจะมีรายได้ ของคน หกจุดห้า ล้านนี้คิดเป็นสัดส่วน หนึ่งจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ของร้อยบาท แล้วกลุ่มที่รวยที่สุดล่ะ กลุ่มรวยที่สุดปีสามหนึ่งเนี่ย นะหรือปีสามสามเนี่ย ปีสามสามก็ได้ รวยที่สุดเนี่ยมีตัวเลขนะคะหรือปีสามหนึ่งมี สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีสามสามมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยก็ประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า แปลว่าร้อยบาทที่เป็นรายได้ของประเทศเนี่ย คน หกจุดห้า ล้านคนนี้ เป็นของคนเหล่านี้เสียนะสี่สิบบาทหรือสามสิบเก้าบาท แล้วหันมาดูปีห้าสี่เท่ากันไหม หันมาดูทางขวาสุดเลยนะพี่น้องกวาดสายตามา สามสิบเก้าจุดสองเจ็ด บรรทัดก่อนคำว่าร้อย ก็แปลว่าสัดส่วนรายได้ประชากรนั้นค่อนข้างเหมือนเดิม แล้วเรามาดูตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยแบ่งคน ตามฐานะเศรษฐกิจ นะไม่ได้จงใจจะแบ่งเป็นชนชั้นหรอก ก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือหมายความว่าโภคทรัพย์ที่ทำมาได้ร้อยบาทนั้นเนี่ย ถ้าสมมติเราเอา คนรวยสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกันเข้าไป นะคะก็จะเป็นเท่าไหร่สิบสี่ ก็ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไร แปลว่าในร้อยบาทเนี่ยกว่าครึ่งเนี่ยเป็นของคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คน สิบสอง สิบสาม ล้านคน และไอ้ที่เหลืออีกอ่าประมาณห้าสิบกว่าล้านคนล่ะ นั่นแหละก็เอาที่เหลือไปอีกครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเป็นของคนห้าสิบกว่าล้านคน แต่ว่าครึ่งหนึ่งเป็นของคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือรายได้ จะเป็นของกลุ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ที่รวยสุดกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่แปดก็ยังไม่น่าเกลียด ก็ยังมีรายได้ประมาณ สิบ สิบจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเรา เอา สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ยี่สิบ ยี่สิบ คนเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่รวยสุดมารวมกันก็แปลว่าไอ้ยี่สิบคนนี้เนี่ยมีรายได้เกินครึ่งหนึ่ง โภคทรัพย์เกินครึ่งหนึ่งเป็นของ คน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่รวยสุด เมื่อกี้เราพูดถึง อ่า Gini Coefficient หรือที่เรียกว่าอ่า เรียกว่าอะไรเป็น ค่าสัมประสิทธิ์ความไม่เสมอภาคด้านรายได้ ตัวนี้ก็เป็นการโชว์แบบตัวเลขง่ายๆธรรมดา ว่ารายได้ทั้งหมดนั้นเป็นของใคร ก็พบว่ากว่าครึ่งอันนี้สรุปไปเลย โดยถ้าดูตารางแล้วมันมันตัวเลขเยอะกว่าครึ่งเป็นของคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นบน คน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นบน จึงต้องเป็นคนที่มีความมั่งคั่ง เอามีโภคทรัพย์มีรายได้เกินครึ่งของประเทศนี้ สมมติเราเอา จี ดี พี มาคิดอันนี้ก็เป็นของคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สิบสาม ล้านคน แล้วที่เหลือ นะที่เหลืออีกห้าสิบกว่าล้านคน ก็มีรายได้ประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบกว่าเป็น นี่คือ นี่คืออ่าสถานการณ์ ของประเทศไทย ปีสามหนึ่ง สามสาม นะสามห้า สามเจ็ด สามเก้า เราจะเห็นว่าผู้ที่มั่งคั่งเนี่ย ก็จะมีตัวเลขสัดส่วนรายได้ ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน